ช่วงเพื่อนก๊วนชวนรักสุขภาพ ตอนการป้องกันโรคกรดไหลย้อน
โอ้ยแล้วทีนี้เราจะกินแต่ผักกับผลไม้เหรอเนี่ย
ไม่ใช่ไงเพื่อสุขภาพที่ดีไง
โอ้โหงี้ก็น่าเบื่อตายเลยดิ
อ้าวก็คิดซะว่าเป็นการทดแทนที่เอายาของนิวไปทิ้งคราวที่แล้วไงแล้วก็ช่วยบำรุงนิวเขาด้วย
อ๋อ
เขาจะได้หายป่วยเร็วๆอย่างที่หมอบอกไว้ไง
นี่ work work
อ่า วาย
เฮ้ยอะไรอ่ะ
ร้อนร้อน
เอ้ยเอ้ยเอ้ยโอ้ยเล่นอย่างนี้บ้า
หมอครับแล้วเราจะมีวิธีปฏิบัติหรือว่าป้องกันยังไงฮะเพื่อไม่ให้เป็นกรดไหลย้อนนะครับ
แนวทางปฏิบัติตัวที่สำคัญก็คือเรื่องของการไม่รับประทานอาหารดึกเกินไป นะครับถ้าเราทานดึกแล้วก็นอนเลยเนี่ยอันนี้มีส่วนที่ทำให้กรดไหลย้อนเป็นมากขึ้น อย่างที่สองก็คือเรื่องของอาหารควรจะหลีกเลี่ยงชากาแฟน้ำอัดลมแอลกอฮอล์หรือเรื่องของการสูบบุหรี่ นะครับแล้วก็อีกอันหนึ่งที่สำคัญก็คือเรื่องของน้ำหนักตัวอย่าให้น้ำหนักตัวเพิ่มมากขึ้นการรักษาเรื่องกรดไหลย้อนเนี่ยควรจะรักษาแบบต่อเนื่อง แล้วก็ติดตามให้มันดีขึ้นนะครับเพราะว่าถ้าเป็นมาก แล้วก็เป็นต่อเนื่องนานๆเนี่ยจะมีผลแทรกซ้อนจากเรื่องกรดไหลย้อนได้ ก็มีสองอย่างก็คืออาจจะทำให้หลอดอาหารตีบ หรือว่าที่ร้ายแรงที่สุดก็คือทำให้เกิดเป็นมะเร็งของหลอดอาหารได้
โอ้โห
เฮ้ยนิวควันอะไรอ่ะ
ไฟไหม้เหรอเนี่ย
เฮ้ยนิวแกเป็นไรปะเนี่ย
เฮ้ยฉันโอเคพวกแกเป็นอะไรกันอะ
โอ้โหนี่แกโอเคเหรอเนี่ยแต่งตัวอย่างนี้เนี่ยโอเค
ควันอะไรก็ไม่รู้เต็มห้องไปหมดเลยเนี่ย
ฉันจุดกำยานอะ แล้วฉันน่ะก็เปลี่ยนพฤติกรรมการกินอย่างที่หมอบอกแล้วด้วย เลิกกินทั้งอาหารคาวอาหารหวานอาหารทั้งที่มีรสเปรี้ยวรสเผ็ดรสจัด
โอ้โห
เออ ว่าแต่หิวกันยังอะฉันว่าจะออกไปกินมัสมั่นโรตีมัตตาบะแล้วก็แกงกะหรี่เนื้อหิวอะไปกัน
โอ้โห ไม่ได้ตามมาจากเดิมเลยหนักกว่าเดิมด้วยซ้ำ
หรือว่าเราจะไปหาข้าวต้มหรือว่าโจ๊กรสไม่จัดกินกันดีอะ
พอเหอะ ฉันว่านะเนี่ยกินผักกับผลไม้ที่ซื้อมาดีแล้ว
อืม ฉันก็ไม่อยากเป็นมะเร็งหลอดอาหารเหมือนกันอะไปทำมาปะฉันจะนั่งสมาธิต่อแล้ว